ครับ Ply&KhemToGo ปีนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
Asiatique
นะครับ เรามาอยู่ที่งาน หนึ่งร้อย ปีดิสนีย์นะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมมากมายกับดิสนีย์นะครับ มีทั้งส่วนที่เป็นโซนฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะครับ ก็วันนี้มาเที่ยวตามกันดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โซน Star Wars นะครับ ก็ มี Star Wars เยอะมากเลย ครับจบไปแล้วกันนะครับทริป Asiatique นะครับ วันนี้ก็เหนื่อยมากๆเลยอากาศก็ร้อนๆหน่อยนะครับสำหรับใครที่สนใจมาเที่ยว Disney ร้อย ปีนะครับ Village ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ มีโซนฟรีประมาณสัก หกถึงแปด โซนนะครับแล้วก็ตื่นจะประมาณเสียตังค์ตั้งแต่ประมาณ สองร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้เลย Asiatique ใครว่าไม่น่าเที่ยวนะครับ อ่าครับสำหรับดิสนีย์หนึ่งร้อย ปีนะครับ ก็ มาเที่ยวกันได้นะครับ ก็มีอีกจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ